สบายดีจ้า มาพบพ้อกันอีกแล้วกับสาวลาวในสวีเดน มื้อนี้จะมากินนี่ ตำซั่วตีนไก่ ตีนไก่ใหญ่ๆอวบๆเลยจ้า หายหน้าหายตาไปหลายมื้อเนาะ <laughs> เออ บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อเนาะ ผักกับก็มีผักสลัด ผักสลัดนะใบใหญ่ๆนี่ อันนี้คือตัด แบ่งสามแบ่ง แบ่งสองแบ่งสามแล้ว อืม มีมะเขือหวาน นี่ มีซ้ำนี่แหละ อืม ผักกับก็ได้ เออ มามากินกันเลยเนาะ ก่อนที่เราจะไปกิน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวลาวในสวีเดนเด้อ <laughs> มามากินนำกันแซ่บๆนำกันจ้าทุกคน อืม ตำซั่ว ข้าวปุ้น ใส่ตีนไก่ อืม แซ่บ อืม เบิ่งสีสันมันคือสิบ่เผ็ดเนาะ คือสิบ่เป็นตาแซ่บ แต่ว่าแซ่บเด้อ ตำแบบลาวๆ ตำแบบบ้านเฮานี่แหละเนาะ ตำง่ายๆ <laughs> มาจ้าผู้ใดมักแฮ่นตีนไก่นำกัน อืม อากาศบ่ค่อยดีเนาะ มืดครึ้มฝน อืม แต่ก็บ่ตกจักเทื่อ ตั้งแต่เมื่อวาน บางมื้อก็ฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า อืม อืม เปิดพัดลม <laughs> บ่มีแอร์เนาะ ตีนไก่เปื่อยๆเลยเนี่ย อืม ตีนอวบอวบ เปลี่ยนมุมถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปอยู่อัน ในบ้าน อืม กะสีหกๆแน่จักหน่อยกะขอโทษขออภัยเนาะ บ่แม่นเฮาบ่เมียนเดะก็เมียนอยู่เนาะเออ แต่ว่าเป็นคนอันเฮ็ดเวียกเวียกเรือนบ่เก่งหั้นนะเฮ็ดเวียกบ้านบ่เก่งอืมเฮาก็เฮ็ดได้เท่าที่เฮาเฮ็ดได้หั้นแหละ <laughs> นับข้อมือที่จะได้กลับบ้านแล้วทุกคน อืม อืมมักเผ็ดหวาน ตีนไก่ แตะก่อนเนาะ แต่ก่อนทำมาตอนทำอีเลยทำเฮือนนะ บอนนี่ในเฮือนนี่คือนั่งบ่ได้เลยเด้มาแรกๆมื้อแรกๆเลยคือแบบฮกอืมเฮือนนะ อืม แบบแฟนเขาอยู่คนเดียวเนาะ แฟนเขาเพิ่นน่ะอยู่ผู้เดียวสินะเอาแต่เพิ่นสิอยู่เนาะ เอาแต่เพิ่นสิ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดเวียกมาเมื่อยก็นอนสิเนาะ กินข้าวแล้วก็นอนเบิ่งหนังอีหยังสินะ แต่ว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะเรามาเราเห็นเราก็อดบ่ได้ที่จะเมียนสินะแต่ว่าก็เมียนแบบบ่ได้สะอาด อีหยังหลายหั้นนะแต่ก็อยู่ได้พออยู่ได้ นับข้อมือ นับข้อมือ นับมือ นับวันเวลาที่จะได้กลับบ้านแล้วทุกคน เออ วันที่ วันที่สิบแปดเนาะ สิบแปดเดือนนั้น เดือนหน้านี่นะ เดือนสิมาฮอดเดือนเจ็ดเนาะ กะกลับบ้านแล้วได้กลับบ้านแล้วทุกคนดีใจ พอดีอัน พอดีวันที่ สิบหกเดือนเจ็ดก็พอดีครบปีหนึ่งที่จากบ้านมา อืม แต่ว่ามาอยู่สวีเดนนี่ ได้ หาก็ได้ หกเดือน แต่ก่อนทำ อันอยู่ไทยเนาะ มาสัมภาษณ์นะมาสัมภาษณ์วีซ่า ที่จะมาประเทศสวีเดนนี่นะ อยู่ไทยแล้วบ่แล้วกลับบ้านบ่ได้เนาะก็ไปอยู่ระยอง อยู่จังหวัดระยองอยู่กับแม่แฟน แต่ว่าปัจจุบันแม่แฟนก็ โอ้ย ขอโทษ ปัจจุบันนี้กับแม่แฟนก็ย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนแล้วเนาะ การได้มาอยู่ต่างประเทศนี่ก็ซ้ำกับว่าเรานับศูนย์ใหม่เลยเด้ อืม เริ่มจากศูนย์ใหม่เลยเพราะว่าภาษาอีหยังเขาก็บ่ฮู้เนาะ อืม สีสันมันอาจจะบ่ เป็นตาแซ่บเนาะแต่ว่าตัวจริงมันนี่แซ่บเด้ อืมแซ่บ ตำตีนไก่เบิ่งผักสลัด นี่มันเป็นผักสลัดแก้วบ่ผักสลัดกรอบเนาะ กรอบๆเบิ่งแหม อืม บ่ขม เฮ็ดยำก็แซ่บ กินกับหั่นกับนี่ก็แซ่บ ใส่เบอร์เกอร์ ใส่อัน ใส่เบอร์เกอร์ ใส่แซนด์วิชแซ่บแซ่บ อืม มากมักด้วยตำซั่ว ตำซั่วใส่ตีนไก่แล้วก็ ตำมันมีไวๆ แดดออกอีกแล้ว เดี๋ยวก็มืดอีกแล้ว อืม เอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะกับสภาพอากาศ อืม กับธรรมชาตินี่คือ บ่แน่บ่นอนอีหลีเด้เอาแต่สิฝน เอาแต่สิลม เอาแต่สิพายุ บ้านเฮายามนี้ก็ฝนตกเนาะ ยามฝนแล้วบ้านเฮา พากันระมัดระวังเลยเด้อฝนตกฟ้าลม ย้าน บางเทื่อ ฟ้าฝนลมมาแห้งๆอะนะ หลังคาเรือนจนปลิวออกพู้น บางบ่อนกับฝนตกหลายกับ จนน้ำท่วมเนาะ อืม จนน้ำท่วมเพราะว่าปัจจุบันนี้น้ำมันที่สิท่วมมันมันบ่มีบ่อนไหลบ่อนใดเขาเจ้ากะ ไปถมดินไปปลูกเรือนปลูกซานจนหมดเนาะ น้ำมันไหลบ่ทัน มันบ่มีบ่อนออก บางเทื่อบางปีอะ บางปีก็ฝนแท้ฝนว่า อืม อยากไปเก็บเห็ด อืม แต่ว่าเห็ดนั้นยังบ่ออกติบ่ ก็บ่ฮู้คือกัน อยากไปเก็บเห็ดคืออ่ำ คนที่เขาเจ้ามาอยู่ต่างประเทศแล้วเขาเจ้าไปเก็บหั้นนะ อยากไปเก็บ แต่ว่ายังบ่ได้ ยังบ่มีวี่แววว่าจะได้เก็บบ่ เดี๋ยวมื้อใด มื้อใดว่างสิให้แฟนพาไปซักยา อืม เพราะว่าอยู่ต่างประเทศนี่ อยู่ประเทศสวีเดนนี่เห็นเพื่อนที่เขาเพื่อนเพื่อนที่อยู่นี่เนาะ เขาอยู่นี่แต่แต่แต่โดนหั้นนะเขาเจ้าว่า ผู้ใดสิไปเข้าป่าไปเก็บเห็ดไปเก็บหมากเชอร์รี่หมากบลูเบอร์รี่อย่างนี้ต้องได้ซักยา ซักยากัน กันมากันแมงเนาะกันแมงกัน พวกกันแมลงพวก สัตว์มีพิษน่ะนะอืมตอดแบบเสียนะ บางคน บางคนที่เขาเจ้าเก่งหั้นนะ เขาเจ้าไปเก็บเก็บไปขายเด้เห็ดนะเห็ดบลูเบอร์รี่ มีรายได้เด้ เขาเจ้าก็มีรถมีหยังซี้นะฮู้ป่า เคยฮู้ป่าแล้วก็ ฮู้บ่อนไปเก็บหั้นนะ ได้เงินเด้แล้วก็ฮู้บ่อน บ่อนขายพร้อมเนาะ แซ่บ อืม หมู่เฮียนนำกัน หมู่เฮียนนำกันเขาเจ้าอั่น เห็นเฮาเล่น TikTok เนาะเขาเจ้าถาม ว่าเจ้าเจ้ามีช่อง TikTok วะ เขาว่ามีมีช่อง YouTube นำ เขามาเห็นเฮากิน กินหลายๆแบบนี้หั้นนะเขาตกใจเขาว่าเจ้าคือกินหลายแฮะเขาว่า เออ หมู่คู่พากันอึ้ง กินตำกินหยังนี่กินหลายบ่ได้ กินติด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 กันเฮ็ดคลิปกินตำอิหยังนะ กินตลอดบ่ได้เด้อืม คันเห็นว่าโดนๆ แบบอาทิตย์หนึ่งแบบสินะจึงเห็นลงคลิปกินกะ ขอโทษขออภัยนำเนาะเพราะว่า คันกินกินเผ็ดกินแบบ เผ็ดหลายสิวขึ้นอืม คันสิไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดอัน คลิปอิหยังถ่ายอยู่ ข้างนอกอีหยังค่ะ มันบ่มีบ่อนถ่ายอืม <laughs> มันบ่มีบ่อนถ่ายอัน ถ่ายไปก็มีแต่บ่อนเก่าๆเนาะเมืองเรามันน้อยเดะเราบ่ได้มีอัน เราบ่มีคอนเทนต์ที่แบบว่า ที่ว่าจั่งใดเรามันอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะเราบ่ได้อยู่แบบว่า มีเรือน แบบซี้นะคันเรามีเรือนมีสถานที่ปลูกผักอิหยังซี้เราก็อยากเฮ็ดคลิปเฮ็ดอันนั้นเกี่ยวกับปลูกผักอิหยังเนาะหลายๆอย่างซี้นะ บ่ค่อยมีกิจกรรมเดะ แต่นี่ก็คิดว่าหน้าเจ้าของนี่ดีขึ้นนะ เออ ดีขึ้นหลายแล้ว แบบตอนนี้ก็เหลือแต่หอยแป้ว คันเรากินเผ็ดหลายๆเนี่ย คันกินเผ็ดเฮ็ดคลิปกินเผ็ดแบบกินเผ็ดหลายๆติดต่อกันหั้นแม่นสิวขึ้น อืมแฟนไปเฮ็ดเวียกเนาะ จักหน่อยก็มาอืมแฮมตีนไก่แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเลยอืมบ่ฮู้ว่าหลายคนนี่สิกินรสชาติเดียวกันคือกับข้อยบ่สินะ ข้อยกินเป็นคนกินรสชาติส้มหวานนัวเด้ เป็นพวกส้มตำนี่นะ อืมแซ่บให้มันพอดีพอดีเวลาตำนี่ใส่กะปินำได้เนี่ย อืม ใส่กะปิไปยิบนึง นัวดี กินตำข้าวปุ้นแล้วคิดฮอดแม่ <laughs> คิดฮอดแม่ แม่เรามักเป็นคน แม่เรามักกินตำข้าวปุ้นเนาะ โอ้ อิ่ม กินน้ำก่อน แซ่บ แซ่บแซ่บตำ อืม แซ่บอีหลีอีหลอจนเมิดถาด โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แหละ ผู้ใดที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวลาวในสวีเดนเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย